ครับสวัสดีครับผมอาจารย์นุอุบลเซอร์วิสนะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถที่ออกทริปนะครับเที่ยวจังหวัดกาญนะจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่นะครับกาญนะจ๊ะบุรีโอ้โหแม่นดีนะครับกาญจนบุรีนะครับผมวันนี้ก็กลุ่ม วี เอ็กซ์ อุบลนะครับที่ออกเที่ยวทริปกาญจนบุรีนะครับไปบริจาคข้าวของนะก็วันนี้นะครับก็กลับมาถึงแล้วนะครับผมรถบางส่วนนะครับก็ทยอยกลับมาถึงอุบลแล้วนะครับวันนี้นะครับหลังจากที่ทริปน่าจะจบเมื่อวันพุธนะครับวันพุธวันนี้วันพฤหัสนะครับรถบางส่วนก็ขับกลับมาอุบลนะครับ บางส่วนขึ้นรถสไลด์ออนมานะครับขึ้นรถเทรลเลอร์มานะครับตอนนี้ก็รถจำนวนเท่าที่ผมทราบนะครับถึงอุบลแล้วสามคันนะครับแล้วก็มาจอดอยู่ที่อุบลเซอร์วิสสองคันนะครับผมจะพาไปดูขี้โคลนนะครับ ฝากแฟนๆนะครับที่ติดตามผมพามาดูขี้โคลนของจังหวัดกาญจนบุรีกันนะครับหอบดินมาตั้งไกลนะครับมาล้างที่อุบลนะครับวันนี้ลุงแมงลุงแมงมันแน่นะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูรถครับสองคันที่เข้ามากอไก่สบฤษีแปดศูนย์ศูนย์แปดนะครับมาถึงอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็คันนี้ จำทะเบียนไม่ได้สองห้า ห้าสองสองห้านะครับกอไก่สบฤษีนะครับก็สภาพนี้เลยนะครับ ผม ไม่ให้ล้างนะครับเขาจะล้างให้อยู่ผมไม่ให้ล้างเพราะว่าสภาพแบบนี้แหละครับผมพามาดูโคลนจากกาญจนบุรีนะครับรถสองคันนะครับเดี๋ยวผมพามาดูคันนี้ก็เป็นคันพี่ใหญ่นะครับรถโมโมอ่ารถโมบาย นะ <laughs> ครับคันนี้ก็ แบกน้ำหนักก่อนไปนะครับก่อนขับไปคันนี้นะครับขับจากอุบล ไปกาญจนบุรีนะครับขับไปขา ตอนไปนะครับขากลับเนี่ยขึ้นรถสไลด์มานะครับขึ้นรถเทรลเลอร์มานะครับเพราะว่าเหนื่อยนะครับคนขับเหนื่อย <laughs> นะครับคนขับเหนื่อยก็เลยปล่อยให้รถกลับมาทีหลังนะครับตัวเองนั่งเครื่องมานะครับคันนี้ขับไป กาญจนบุรีนะครับผมไม่ทราบข้อมูลนะครับใช้เวลาขับเท่าไหร่ขับ กี่ชั่วโมงนะครับถึงกาญจนบุรีแต่สภาพนะครับที่อาจารย์นุเซตให้รถที่เป็นกลุ่มวีคอุบลทั้งหมดนะครับเข้ามาตรวจเช็คที่ อุบลสวิตนะครับก่อนเที่ยวกาญจนบุรีนะครับที่มีคลิปหลายคลิปที่ผม ทำออกไปนะครับเตรียมตัวออกคลิปออกทริปเที่ยวกาญจนบุรีก็เซ็ตทุกอย่างเลยครับคันนี้ ไม่มีปัญหานะครับเช็คแล้วรถทุกคันที่ไปจากอุบลราชธานีผมสอบถามแล้วครับว่าไม่มีปัญหาทุกคันนะครับโอ้เป็นความยินดีเป็นความดีใจของผมเลยนะครับที่ทำรถให้ลูกค้าออกไปเที่ยวและมีความสุขนะครับสนุกกับการเที่ยวนะครับไม่ต้องกังวลเรื่อง ยานพาหนะ <laughs> ไม่ต้องกังวลเรื่องรถนะครับเพราะว่าอาจารย์นุเช็คให้เป็นอย่างดีวันนี้นะครับรถที่กลับมาก็ผมยังไม่ให้ล้างเพราะว่าผมจะตรวจเช็คร่องรอยการ ความเสียหายของรถก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยบันทึกกันว่ามีปัญหาจุดไหนบ้างนะครับ อ่าระบบเครื่องยนต์ห้องโดยสารหรือห้องเครื่อง <laughs> นะครับช่วงล่างนะครับก็จะเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับก็เลยไม่ให้ล้างนะครับอ่าโอเคตามมาดูใกล้ๆครับผม กินโคลน <laughs> กินโคลนกาญจนบุรีนะครับยังติดมาเลยนะครับสำหรับรถพี่จุ้ยนะครับอ่าสภาพสองคันคันนี้ก็จะเป็นชุดช่วงล่าง บี พี ห้าสิบเอ็ด นะครับยกห้านิ้ว นะครับสเต็ป ของ Oman Emu ทั้งเซตนะครับ full set นะครับก็จะเป็น ARB ทั้งเซตเลยครับเสียดายนะครับผมโทรสอบถามทุกวันนะครับติดต่อสอบถามทุกวันนะครับว่าได้เปิดไฟกันบ้างไหมเพราะว่าคันนี้จัดไฟไปเต็มครับ เอ อาร์ สามสิบสอง นะครับแล้วก็ เอ อาร์ สี่สิบ บนหลังคานะครับเต็นท์จากสภาพเต็นท์นะครับซิมสัน ผมว่าไม่ได้กาง <laughs> อาจจะได้กางนอนคืนวันสุดท้ายนะครับกระเป๋าไอตัว กระเป๋าคาโก้สัมภาระ จากร่องรอยสภาพที่ผมติดตั้งให้ได้ยกลง นะครับอ่า มาดูครับตัวนี้ป้ายคันที่สิบห้า สิบหกมาถึงแล้ว นะครับมามาเห็นไหมครับสภาพถ่ายโดยรอบครับ ยางที่ใช้นะครับตัวนี้เป็นยาง all terrain นะครับตัวนั้นเป็นยางมัดนะครับ บี เอฟ นะครับดูจากคลิปวิดีโอหลายๆนะครับที่ไปเที่ยวก็ ปกตินะครับ วี เอ็กซ์ เอาอยู่นะครับสำหรับเส้นทางสภาพถนนที่ เขาถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้ดูก็คือไม่โหดมากไม่โหดเลยหรอกครับเท่าที่ผมดูแต่ว่ามันเป็นการทดสอบ test test ขับการขับ <laughs> หลายๆอย่างนะครับต้องเดี๋ยวผมต้องไปไล่ติดตามดูว่าไปเส้นไหนบ้างนะครับมีการขับทดสอบนะครับจากคลิปวิดีโอมีการติดโคลนติดกรวด หิน บ้างก็มีนะครับ ครับจากสภาพนะผมพามาดูก่อนเลย <laughs> สิ่งที่ผมดูอ่าไฟยังอยู่ปกติครบทุกอย่างไม่มีรอยแตกร้าวนะครับอ่าดูสภาพวินนะครับสวยงามกิ๊บเลย <laughs> ไม่ได้ใช้ผมบอกเลยไม่ได้ใช้นะครับอ่าเพราะว่าผมเรียงตัวเชือกนะครับยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นทริปที่ว่าได้ใช้นะครับกลับมาเละ <laughs> ลูกพี่ใช้เละนะครับแล้วก็ค่อยมาชักล้างแล้วก็เก็บใหม่นะครับวินปกตินะครับเพราะว่าคันนี้ ผมว่าดูจากสภาพไม่มีไม่มีติดนะครับก็คือถนนมันก็เป็นถนนปีนภูเขาอะไรถนนเข้าป่าปกตินะครับไม่มีบ่อโคลนอะไรหนักๆนะครับเพราะว่าคันนี้ช่วงล่าง บี พี ห้าสิบเอ็ด ระบบขับเคลื่อน Air Locker นะครับลูกหน้าหลังเพราะฉะนั้นหายห่วงไม่ติดยางเป็นยางเป็นยางมัดนะครับเป็นยางลาย โหดๆนะครับเกาะถนนได้ดีนะครับตัวนี้ส่วนหน้าปกตินะครับทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับผมว่าขับรถทนุถนอมมากไม่มีรอยชนนะครับห้องเครื่องนะครับเพราะว่ารถเก่าแล้วนะครับเนี่ยหลังจากรถที่เราออกทริปเนี่ยเราก็จะมาเจอสภาพที่ว่าจุดที่มันบกพร่องนะครับอย่างชุดน้ำมัน power เนี่ยตัวนี้นะครับมันมีมันมีไอน้ำมัน คราบคราบฝุ่นก็เลยเกาะนะครับก็ทำให้เรารู้ว่าจุดนี้ต้องแก้ไขนะครับต้องล้างทำความสะอาดนะครับอาจท่ออาจจะเสื่อมสภาพพวกโอลิงอะไรต่างๆนะครับก็จะมีตัวท่อ พี ซี valve นะครับท่อหายใจมีกลิ่นมีไอน้ำมันเครื่องแล้วก็มีฝุ่นเกาะตัวนั้นก็แสดงว่าซีลกาดจะแข็งตัวนะครับก็เป็นข้อดีนะครับหลังจากรถที่ไปเที่ยวมาแล้วเราก็มาตรวจสภาพสาเหตุที่ผมไม่ให้ล้างนะครับผมก็จะมาดูนะครับมีคราบ ไอน้ำของน้ำหล่อเย็นนะครับอยู่ที่ระบบแก๊สตัวสีชมพูนะครับอยู่ข้างในตอนนั้นเราก็ดูนะครับ คราบตัวนี้ก่อนไปผมไม่ได้ล้างให้ลูกพี่เพราะว่าผมน้ำล้นนะครับมีคราบน้ำ นะครับห้องเครื่องก็ปกตินะครับห้องเครื่องตัวนี้ปกติอ่าเรามาดูในส่วนของล้อ นะครับ นะล้อก็จะเป็นคราบคือล้างก่อนไปนะครับมันก็จะมี คราบฝุ่นเกาะแสดงว่าพวกซีลเจลบีลูกปืนล้อซีลหัวเพลาขับตัวนี้นะครับ มันมีการรั่วซึมก็ต้องแก้ไขครับอย่างแบบนี้นะครับข้อดีของรถลุยแล้วก็มาดูเนี่ยนะครับแบบนี้ ดินจากกาญจนบุรี <laughs> นะครับล้อหลังก็มีนะครับแล้วก็พวกระบบเบรกผมต้องเอารถขึ้นไปยกดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับสภาพคันนี้นะครับเราก็มาดูคันนี้คันนี้ล้อปกติ นะครับคันนี้ไม่มีไม่มีคราบนะครับล้อปกติ อ่าบันไดแบบนี้นะครับอันตรายนะผมผมแนะนำ เนี่ยนะครับเขาเรียกไอ้ตัวบันไดกระบองนะครับเวลาเข้าป่าเนี่ยถนนลื่นๆเนี่ยนะครับมันลื่น ผมบอกว่ามันลื่นแบบนี้ มันสวยดีเท่ดีนะครับรุ่นนี้แต่ว่าข้อเสียที่ผมไม่ชอบก็คือถ้า ถ้าเราเล่นโคลนนะครับขึ้นนี่ลื่นนะครับลื่นข้อเสีย ตัวนี้ มีมือสองจำหน่ายเพียบที่อุบลเซอร์วิสถอดออกจากคันนี้ก็มีแต่ถ้าแบบนี้นะครับมันไม่ลื่น นะครับถ้าบันไดพวกนี้มันไม่ลื่นครับ ทางนี้ไม่ลื่นข้อดีข้อดีของบันไดนะครับ <coughs> คันนี้ยังไม่มี side rail รถใช้งานไม่หนักดูสภาพเครื่องห้องนี้ห้องเครื่องคันนี้นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะทิ้งคราบแบบนี้ไว้นะครับเราก็จะรู้ว่าอ่าตัวนี้ต้องแก้ไข อ่า แวคคัมสูญญากาศตัวนั้นก็ต้องแก้ไขมันเป็นแวคคัมที่มีไอน้ำมันคันนี้ก็ไม่เยอะครับมีสองจุดนะครับช่วงล่างผมดูแล้วเดินรอบคันแล้วนะครับปกติก็จะมีคันนี้ที่ซึมๆนิดนึงนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็เพิ่งมาสองคันนะครับคันที่สิบห้ากับสิบหกนะครับ มาถึงแล้ว Adventure ทริปกาญจนบุรีสองพันยี่สิบเอ็ดเลย อ่าโอเคท่องเที่ยวผจญภัยไปกับธรรมชาติที่ทองผาภูมินะครับ สิบสามถึงสิบหก โอเคก็ในกลุ่ม วี เอ็กซ์ อุบลทำป้ายติดนะครับกระบวนน่าจะคันที่สิบห้านะผมว่าลูกพี่ผมได้คันสุดท้าย <laughs> โอเคนะครับหลังจากนั้นรถที่เข้ามาก็ทยอยเข้ามาอาจารย์นุก็ตรวจเช็คแบบนี้แหละครับตรวจเช็คสภาพโดยที่ยังไม่ล้างก่อนนะครับแล้วก็ มีการบันทึกว่าทำจุดไหนบ้างก็เอารถเข้าไปแก้ไขเพื่อที่จะออกทริปครั้งต่อไปนะครับเทสทุกอย่างให้พร้อมนะครับวันวันนี้นะครับทริปที่ออกไปเป็นความภาคภูมิใจของผมนะครับที่ผมปล่อยรถออกไป ข้ามทวีปนะครับข้ามเขตเลยอุบลถึงกาญจนบุรีโดยที่ผมไม่ได้ติดตามไปนะครับก็ลุ้นอยู่ครับว่ารถที่ผมทำไปเนี่ย มันจะผ่านไหมนะครับแต่ปรากฏว่าผ่านทุกคันนะครับผมก็คลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง YouTube ของอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจกดติดตามเพจนะครับอุบลเซอร์วิส หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ด้วยนะครับเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับถ้าอยากสนใจนำรถเข้ามาให้อาจารย์นุแต่งแบบนี้นะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เอ อาร์ บี ในเขตภาคอีสานล่างแต่เพียงผู้เดียวนะครับอยากได้ผลิตภัณฑ์ เอ อาร์ บี สวยๆหล่อๆเท่ๆระบบช่วงล่างไนโตรชาร์เจอร์สปอร์ตโอแมนอีโมนะครับติดต่ออาจารย์นุมาเลยนะครับ ศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า เปิดบริการทุกวันจันทร์ ทุกวันเวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะครับผมลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ